เนี่ย ตั้งแต่ปี 65 นะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่เข้ามาในช่วงที่ ชุดเดียวกันกับฟินแลนด์นะครับ แต่ทีนี้มันเป็นเรื่อง การค้ามนุษย์ ซึ่งมันเป็นการทำสัญญา แบบ หลอกลวง นะครับ มันเป็นสัญญา 3 เวอร์ชั่น ก็คือเซ็นทั้งทุกอย่างแรงงานเซ็นทั้งหมดก่อนที่จะไปนะครับ แต่สัญญาที่ฉบับที่อ้างอิงกับ กรมการจัดหางานคือสัญญาที่ทำขึ้นโดยไม่มีข้อ ผูกมัดหรือผูกพัน เรื่องของสัญญาจ้างนะครับ ทีนี้ สิ่งที่แรงงานโดนเนี่ยนะครับก็คือหลังจากที่ ก่อนเดินทางเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเขาออกค่า ดำเนินการ ค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหาร ค่ารถค่าน้ำมันนะครับ อันนี้ก็คือจะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดโดยที่ แรงงานเนี่ยเดินทางไป โดยที่ไม่มีเงินสักบาทนะครับ อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ คือชุดเดียวกันกับ ฟินแลนด์แต่ฟินแลนด์ตอนนี้ชนะคดีแล้ว นะครับ แต่ทีนี้ชุดเนี้ย หลังจากที่แรงงานกลับมาเพื่อที่จะ ไป ยื่นเรื่องกับกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับนายจ้างก็เลยฟ้องกลับ นะครับเพื่อคือฟ้องแพ่งนะครับ เพื่อเรียกค่าเสียหาย ที่เกิดขึ้นจากค่าดำเนินการ แต่ค่าดำเนินการเหล่านี้เขาไม่ได้กำหนดให้แรงงานทราบก่อนเลยนะครับ ว่าค่านั้นเท่าไหร่ค่านี้เท่าไหร่ แต่พอทำสำนวนฟ้องแล้ว